รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Unseen Football ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ รายการใหม่ที่ท่านผู้ชมจะได้ติดตามเรื่องของการท่องเที่ยวทั่วประเทศอังกฤษ และใครเป็นแฟนฟุตบอลพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ชื่อของรายการเราบอกอยู่แล้วว่า Unseen Football เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับ วงการฟุตบอลอังกฤษนอกสนามนะครับท่านผู้ชมใครเป็นแฟนฟุตบอลนี่คงจะติดตามการถ่ายทอดสด แล้วก็เห็นผลงานของนักเตะแต่ละคนในสนามฟุตบอลของเมืองอังกฤษทั่วประเทศนะครับ ซึ่งมีอยู่นับร้อยนับพันครับ แต่จะมีกี่คนที่รู้เรื่องราวลึกๆหลังการแข่งขัน วันนี้เรามาเปิดรายการกันที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับ ในย่านเมอร์ซี่ไซด์พูดถึงลิเวอร์พูลแล้ว เชื่อว่าแฟนหงส์แดงและแฟนท็อฟฟี่สีน้ำเงินนั้น คงจะ นึกถึงทีมรักของพวกเขาเป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็น 2 ทีมคู่กัดประจำเมืองลิเวอร์พูลเราจะไปเริ่มกันที่เรื่องราวของ 2 ทีมนี้ และแน่นอนว่าแขกรับเชิญในตอนแรกของเรานะครับ จะเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทั้ง 2 ทีมจะเป็นใคร แล้วเราไปพูดคุยเรื่องอะไรกับเขากันบ้าง ติดตามใน Unseen Football วันนี้กันครับ
ฉายาลิเวอร์พูลที่คนไทยเรียกติดปากว่าหงส์แดง มาจากนกลิเวอร์เบิร์ดนกในตำนานที่ชาวเมืองเชื่อว่า หากบินหายไปเมื่อไหร่ เมืองลิเวอร์พูลก็จะหายไปทันทีครับ ลิเวอร์เบิร์ดที่โดดเด่นมีทั้งหมด 3 ตัวครับ 2 ใน 3 อยู่บนยอดตึกรอยัลลิเวอร์ตัวหนึ่งหันหน้าเข้าหาเมือง เพื่อดูแลความสงบสุขของชาวเมืองลิเวอร์พูล อีกตัวหันหน้าออกแม่น้ำเมอร์ซี่ เพื่อปกป้องการเดินเรือ ธุรกิจสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวเมืองมานานนับร้อยปีครับ ลิเวอร์เบิร์ดตัวที่ 3 ในอดีตเคยอยู่บนยอดตึกเซนต์จอห์นมาร์เก็ตเมื่อตึกถูกทุบทิ้งในปี 1964 หินของลิเวอร์เบิร์ดตัวนี้ถูกนำมาประกอบไว้ในพิพิธภัณฑ์เมอร์ซี่ไซด์เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ชาวเมืองได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดจนถึงทุกวันนี้ครับ ลิเวอร์พูลเคยขอจดลิขสิทธิ์ลิเวอร์เบิร์ดเป็นสัญลักษณ์สโมสรแต่เพียงผู้เดียวแต่ถูกสภาเมืองปฏิเสธเนื่องจากลิเวอร์เบิร์ดเป็นของชาวเมืองทุกคนปัจจุบันมีหน่วยงานอื่นเช่นหนังสือพิมพ์ลิเวอร์พูลเอ็กโคและมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลใช้ลิเวอร์เบิร์ดเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยงานเช่นกันครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในอดีตลิเวอร์เบิร์ดเคยเป็นสัญลักษณ์ของทีมเอเวอร์ตัน ก่อนถูกยกเลิกไปในปี 1930 เอเวอร์ตันเปลี่ยนไปใช้อาคารโบราณเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร อาคารแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหน ในอดีตเขาใช้ทำอะไรเราไปหาคำตอบกันครับ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ Prince Rupert Tower คุ้นหรือไม่ครับ ใครเป็นแฟนของเอเวอร์ตันต้องคุ้นแน่นอนนะครับ นี่คืออาคารบนโลโก้ของทีมเอเวอร์ตันผม หยิบเสื้อมาด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูจะๆโลโก้ของเอเวอร์ตันนะครับ ที่เห็นเป็นอาคารโบราณอยู่นี่ก็คือ Prince Rupert อาคารเล็ก ๆ แห่งนี้เองครับ ในประวัตินี่ก็บอกว่าเป็นที่เอาไว้ขังคนเมานะครับ ในตอนกลางคืนเวลาเมาเที่ยวตอนกลางคืนเวลาในเมืองลิเวอร์พูลนี่มีใครเมาไม้ตำรวจจับขังใน Prince Rupert Tower และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีการลงคะแนนเสียงกันว่าเอเวอร์ตันอยากจะเปลี่ยนโลโก้บนหน้าอกนะครับ ปรากฏว่า 100%ครับชาวเอเวอร์ตันคนที่เป็นแฟนบอลเอเวอร์ตันบอกว่าจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนตัวหนังสืออะไรก็ได้ แต่ว่าต้องมี Prince Rupert Tower อาคารหลังนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ห้ามเปลี่ยนห้ามเอาออกอย่างเด็ดขาดนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของรายการ Unseen Football ตอนแรกนะครับ เชื่อว่าจะถูกใจแฟนบอลหลายคนทีเดียว 2 คนนี้ครับ คนหนึ่งเป็นนักเตะดาวรุ่งของเอเวอร์ตัน อีกคนหนึ่งเป็นนักเตะที่กำลังอยู่ในความสนใจ แล้วก็กำลังโด่งดังในเมืองลิเวอร์พูลนะครับ จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาพบกับเขาทั้งสองคนครับ
Oh, we don't care what the red side say. What the heck do we care? 'Cause we only know that there's gonna be a show when the Everton boys are there.
ท่านผู้ชมครับ เกม premierleague ในกูดิสันพาร์คเพิ่งจะจบไปเมื่อสักครู่ แต่วันนี้ไฟในสนามยังสว่างอยู่ เพื่อรอการสัมภาษณ์พิเศษระหว่าง unseen Football กับนักเตะดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดในอังกฤษเวลานี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้รายการ Unseen Football ของเราจะได้สัมภาษณ์นักเตะดาวรุ่งดวงใหม่ของเมืองลิเวอร์พูลครับเขาเล่นให้กับสโมสรเอเวอร์ตันรอสบาร์เคลย์ครับนักเตะวัย 19 ปีคนนี้ครับหลายคนบอกว่าถ้ากลับมาปีหน้ามาเจอเขานี่ไม่ได้สัมภาษณ์ง่ายๆแล้วนะครับเขาจะเป็นสตีเฟนเจอราร์ดคนใหม่ของเมืองลิเวอร์พูลครับแล้วก็เจริญรอยตามรุ่นพี่อย่างเวนรูนี่นะครับที่เคยเป็นเด็กฝึกของสโมสรเอเวอร์ตันไปสู่นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้นะครับรอสบาร์เคลย์นะครับจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆครับวันนี้เราได้สัมภาษณ์พิเศษเขาครับ
รอส บาร์เกล่ฝึกฟุตบอลกับเอเวอร์ตันตั้งแต่ 11 ขวบครับ 2 ปีที่แล้วเขาประสบอุบัติเหตุขาหักถึง 3 ท่อน ในวันนั้นทุกคนคิดว่าชีวิตนักเตะของรอสจบลงแล้ว ปัจจุบันในวัย 19 ปี เขากลับมาเก่งกว่าเดิม สามารถยึดตำแหน่งกองกลางตัวรุกทีมเอเวอร์ตันตั้งแต่ต้นฤดูกาล ถูกเรียกติดทีมชาติ และมีค่าตัวพุ่งสูงถึง 300 ล้านบาทครับ ชีวิตวัยรุ่นใน premierleague ต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เขามีใครเป็นนักเตะในดวงใจ พบกับการให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์ครั้งแรกของรอส บาร์เกล่ครับ
When the Everton boys are there. When the Everton boys are there.
We all that a minute.
Who's your idol? You growing up here, play for Everton, and when you start playing
Yeah.
football, who's your idol?
At Everton or just
Any?
any, Zidane was my idol with Gascoigne.
Okay.
But I didn't get to see Gascoigne live, but I've seen clips of Gascoigne and I really like the way he played.
Okay.
And Wayne Rooney through just the way he was when he came through when he was a teenager, and he's been a good player and he's still a good player now at Man U.
At this age, you think you come a long way, very success, playing for Everton first team now.
Yeah.
And what's the future now?
I'm just taking it step by step at the moment, but hopefully get better every game and just constantly getting better season by season for Everton, yeah.
As a young player, how you handle the pressure? It's going to be a lot of pressure coming, for attention from media and everywhere.
Yeah.
Start from now.
Yeah, I know that comes with it, but I don't really take interest in stuff like that. I just focus on my own game and focus on getting better and doing well for Everton. That's it, yeah.
Have you been to Thailand?
No, I haven't had the chance to go there, but I've always wanted to. <laughs> Yeah.
You know any place, anywhere you want to go in Thailand?
No, a few my mates have been there, but I don't really know the cities, but I've heard it's a nice country, yeah.
Besides football, what else do you like in music, car, or anything?
Yeah, I like music, dance music. I like
Dance music.
FIFA, playing on the PlayStation with my mates, yeah.
Okay.
And I just like chilling out, yeah.
Yeah, to try stay away from football. What's the best way to relax?
Yeah, just with my family and watching box sets or watching television,
Okay.
yeah.
Any other sport you play?
No, we've just got a table tennis at the club, and I'm starting to get better at that.
<laughs> Okay.
<laughs> Yeah.
Congratulations for the goal and the win today. And we appreciate watching you.
Thanks.
And I hope you will become one of the biggest star in England very soon.
Yeah. Thanks a lot.
Thank you.
Thanks. Yeah.
Awesome.
All right.
ได้รู้จักเขาคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับรอสบาร์เกล่นักเตะซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของเอเวอร์ตันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับเราจะไปพบกับนักเตะที่ดังเป็นพลุแตกตอนนี้ของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมืองจะเป็นใคร เดี๋ยวไปพบกับเขากันครับ
What the heck do we care? 'Cause we only know that there's gonna be a show when the Everton boys are there. When the Everton boys are there.